พิษณุโลกเป็นจังหวัดที่มีที่เที่ยวสวยๆเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะมาทำบุญไหว้พระที่เที่ยวธรรมชาติ อาหารของกินอร่อยๆรับรองมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใครมาจังหวัดพิษณุโลกแล้วเนี่ยครับไม่ได้ไปเที่ยวสถานที่หนึ่งถือว่าพลาดอย่างแรงครับที่นี่ก็คือเนินมะปรางครับผม กิจกรรมส่วนมากก็จะเป็นท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ดูตามวิถีของชุมชน มีถ้ำนางสิบสองแค่ขับรถสูดอากาศนี่ผมว่าก็คุ้มแล้วล่ะครับ ทุกตอนเย็นแน่นอนครับจะต้องดูค้างคาวที่เขาจะออกจากถ้ำหินปูนเนี่ยออกไปหากินมาเป็นผมว่าน่าจะเป็นเป็นล้านๆตัวเลยมั้ง
เป็นคนที่เนินมะปรางนี่แหละครับผมก็เกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่แล้ววันนึงก็เข้าไปเรียนในเมืองอะครับผมชีวิต
อืม
ในวัยเด็กก็เห็นธรรมชาติที่นี่ก็สวยงามแต่เวลาเราเข้าไปเรียนในเมืองแล้วก็ ห่างเหินจากบ้านเกิดไปนานก็กลับมาอีกทีก็ยี่สิบกว่าปี มีความรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเรามันธรรมชาติมันสวยแต่ทำไมไม่มีคนมาเที่ยวอะไรประมาณนั้นแหละครับ ก็เลยสร้างเพจเพจนึงขึ้นมาเป็นเริ่มจากกลุ่มนะฮะกลุ่มคนรักเนินมะปรางแล้วก็มีเพจที่นี่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ ต้องการเผยแพร่แล้วก็ต้องการสื่อให้เห็นว่าที่อำเภอเนินมะปรางมีที่ท่องเที่ยวมีธรรมชาติที่สวยงามอะไร มากมายแล้วก็มีถ้ำมีน้ำตกอะไรประมาณนั้นครับก็เลยว่าทำขึ้นมาตอนนี้ก็หลายๆคนก็เริ่มรู้จักจากที่ว่า หลายๆคนไม่รู้จักแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมารู้จักเนินมะปรางก็มีที่ท่องเที่ยวหลายที่ครับผมก็จะมีที่บ้านมุงแล้วก็รักไทย แล้วก็ยังมีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพลครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดอยากเที่ยวแบบชุมชนก็ต้องไปที่บ้านผาลังหมีครับที่พักที่นี่ก็จะมีอยู่แบ่งผมแบ่งเป็นสามโซนครับ
ครับ
ก็คือโซนในตัวอำเภอเนินมะปราง ก็จะมีที่พักหลายที่อยู่เหมือนกันแล้วก็ที่บ้านมุงแล้วก็ที่รักไทยครับบนเขา
อืมครับ
ก็
ๆ
ก็จะมีทั้งเป็นโฮมสเตย์ทั้งรีสอร์ท แล้วก็ที่พัก
มาที่นี่ต้องตื่นเช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าก็จะมีพระเนี่ยเดินตามถนน ซึ่งเป็นภาพที่สวยมากเลยสำหรับที่คนที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยครับ พระเขาจะเดินมาเป็นแถวเลยครับ เราก็สามารถที่จะมารอเพื่อจะใส่บาตรตอนเช้าได้ เราก็ติดต่อชาวบ้านแถวนั้นที่เขารับจัดชุดใส่บาตรเนี่ยเตรียมไว้ก่อนเลยครับ ตื่นเช้ามาตั้งนาฬิกาปลุกปุ๊บเราก็ยืนรอพระที่จะมารับบาตรนะครับ ทุกคนเนี่ยเวลามาเนินมะปรางเนี่ยต้องถ่ายภาพมุมนี้แน่ๆเลย เพราะว่าระหว่างที่เราใส่บาตรเนี่ยนะครับ เราจะเห็นพระเนี่ยยืนรับบาตรเรา แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นภูเขาหินปูน ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของเนินมะปราง ภาพนี้สุดคลาสสิกแล้วล่ะครับสำหรับที่จะมาเที่ยวที่บ้านมุงเนี่ยครับ
อยากให้หลายๆคนมาเที่ยวสัมผัสธรรมชาติที่เนินมะปรางนะครับ เพราะว่าที่เนินมะปรางมีภูเขาหินแล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงาม ต้องการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับที่พักเส้นทางเดินทางติดต่อที่ผมได้นะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ครับ เพจที่นี่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ แล้วก็มีกลุ่มคนรักเนินมะปรางด้วยครับ